ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกตั้งค่าดึงหัวนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหายไปเป็นสัปดาห์เลยนะครับกับการตั้งค่าดึงหัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมได้อัปเดตใหม่นะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งแต่เกมอัปเดตใหม่มานี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้นะครับเนาะตั้งค่าแบบไหนก็ไม่ได้นะครับเนาะดึงหัวไม่ดีนะครับพี่ก็เลยแบบว่าใช้การทดสอบทดลองนะครับเนาะจนกว่าจะได้ตั้งค่าตัวนี้มานะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะพี่ใช้เวลาถึง 7 วันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า 1 สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับเนาะก็ถ้าเอาตั้งค่าตัวนี้ไปนะครับเนาะก็สามารถตั้งค่าได้ทั้งปืนพกนะครับเนาะจนถึงปืนที่แบบว่าทุกคนเล่นเลยนะครับเนาะก็พูดง่ายๆนะครับก็คือตั้งค่าของพี่ดึงหัวได้ทุกปืนนะครับหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะว่าตั้งค่านะครับเนาะตั้งค่าแบบไหนแล้วจะดึงหัวขึ้นทุกปืนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเราตั้งค่าแบบ Desert ก็จะดึงหัวขึ้นแต่ Desert ถ้าเราตั้งค่าขึ้นแบบลูกซองก็จะขึ้นหัวแบบลูกซองนะครับแต่ตั้งค่าของพี่นะครับก็คือไปปรุงสำเร็จรูปมาแล้วนะครับเนาะให้ดึงหัวได้ทุกปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปืนพกนะครับเนาะปืนระยะใกล้ปืนชาร์จหรือว่าปืนไกลแม้กระทั่ง AW ก็ยังดึงหัวได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าบางคนเสียเวลาไปซื้อใน TikTok นะครับเนาะก็เป็นพันบาทเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะคลิปนี้เอาเป็นว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะไม่คิดตังค์สักบาทนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับตั้งค่าอันแรกนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าต้องใส่100อยู่แล้วนะครับสำหรับอันแรกนะครับถ้าคนไหนไม่ใส่100นะครับโอกาสติดหัวจะยากมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับเนาะต้องใส่100เสมอนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็ต้องตั้งค่าตามพี่ทุกอย่างนะครับก็คืออันแรกนะครับพี่จะใส่100นะครับทุกคนก็ต้องใส่ตามพี่เลยนะครับเนาะและอันที่2นะครับก็ใส่อยู่ที่95เท่านั้นนะครับก็เป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot ก็จะมาพร้อมกับปืนของเราที่เราเก็บทุกปืนนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าน่าจะได้ใช้ดึงหัวเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับทุกคน ก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดึงหัวด้วยกล้อง Red Dot นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทุกคนดึงหัวอาจจะไม่ได้ใช้ scope นะครับก็ตั้งอยู่ที่ 95 เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับว่าดึงติดหัวนะครับเนาะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะประมาณ 99%เลยนะครับ ถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ก็คืออันต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับก็ตั้งอยู่ที่ 100 นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า scope คูณ2นะครับให้ตั้งอยู่ที่ 100 เท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ scope คูณ2นะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่ 100 เท่านั้นนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope นั่นเองนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอน 100%นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ตั้งอยู่ที่ 100 เหมือนกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับ scope คูณ4พี่จะบอกข้อดีนะครับ ก็คือสำหรับข้อดี scope คูณ4นะครับเวลาคนอยู่ไกลๆนะครับเนาะหรือว่าตัวเท่ามดนะครับเนาะเราก็สามารถดึงหัวได้ด้วย scope คูณ4นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าจะเล่นดึงหัวแบบไกลๆนะครับเนาะก็ต้องเป็น scope คูณ4เท่านั้นนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอยู่ที่ 100 เท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 60 เท่านั้นนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถดึงหัวได้แม้กระทั่ง AW นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะดึงหัวได้แน่นอนแม้กระทั่ง AW อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชนะนะครับก็ดึงหัวได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นมุมมองอิสระนะครับ ถ้าใครไม่เปิดนะครับ ก็ให้ปิดไปได้เลยนะครับ ส่วนคนไหนเปิดให้เปิดอยู่ที่ 43 เท่านั้นนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เปิดประมาณนี้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ 43 เท่านั้นนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าให้ทุกคนนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่านะครับเนาะในการดึงหัวนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับสำหรับการควบคุมนะครับ พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการควบคุมนะครับก็คืออันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับ ส่วนอันที่2นะครับให้เราเปิดเป็นแสดงเมื่อ scope นะครับ อันที่ 3 ให้เราเปิดนะครับ ส่วนอันที่ 4 ให้เราเปิดนะครับ อันที่ 5 ให้เราปิดนะครับเนาะส่วนอันที่ 6 ให้เราเปิดนะครับ อันที่ 7 ให้เราเปิดนะครับ แล้วก็อันที่ 8 ให้เราเปิดนะครับเนาะส่วนอันที่ 9 ให้เราปิดนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าแบบนี้นะครับจะไม่ไปรบกวนตั้งค่าที่คนตั้งค่ามาแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่า ออกมาดีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะก็ได้แน่นอน 100% นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นขนาดปุ่มยิงนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือสำคัญมากๆเลยนะครับ ทุกคน ก็คือแบบว่าสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับ พี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับ ก็คือมี 48 58 แล้วก็ 68 นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่ามือถือหน้าจอเล็กๆนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ 48 นะครับ ส่วนคนไหนที่ทำแบบว่าไม่ใช่ทำนะครับ ก็คือ คนที่เล่นมือถือปัจจุบันนะครับเนาะที่ผลิตออกมานะครับ ก็มีประมาณหน้าจอประมาณ 6.8 6.7 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ 58 ละกันนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นขนาดที่ดึงหัวดีที่สุดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนคนไหนเล่นใน iPad นะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตั้งอยู่ที่ 68 เท่านั้นนะครับ ถ้าตั้งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าจะดึงหัวดีจัดๆเลย ถ้าคนไหนอยากดึงหัวติดอยากดึงหัวได้นะครับ แนะนำขนาดปุ่มที่เหมาะสมกับมือถือละกันนะครับ ก็ต้องตั้งประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าคนไหนอยากตั้งก็สามารถตั้งตามได้เลยนะครับ และต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ ก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับ ถ้าคนไหนตั้งกราฟิกไม่เหมาะสมกับมือถือนะครับ ก็ถือว่า มือถือคนนั้นจะร้อนเร็วและจะทำให้มือถือแลกและดึงหัวไม่ขึ้นนะครับ แนะนำให้ตั้งมือถือให้เหมาะสมนะครับแรมประมาณ 4-6 กิกให้ตั้งประมาณราบลื่นนะครับ6กิกหา13กิกนะครับ แนะนำให้เป็นมาตรฐานนะครับนอถ้า13กิกหา16กิกนะครับ แนะนำให้เป็นขั้นสูงทั้งหมดหรือว่า max ทั้งหมดนะครับ ส่วน DPI นะครับเนาะ Android ตั้งอยู่ที่ 900 DPI หรือว่า iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านของ DPI สำหรับสายตั้ง DPI นะครับ ก็คือใครที่เล่น iPhone นะครับ หรือว่าระบบ iOS นะครับ ตั้งอยู่ที่ 120 ได้เลย แต่ถ้าคนไหนไม่เล่นนะครับ ก็คือให้ตั้งอยู่ที่ 900 DPI สำหรับ Android นะครับ หรือว่าระบบปฏิบัติการ Android ด้วยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับว่าอันนี้จะเป็นทางด้านของ DPI แต่ละรุ่นนะครับเนาะก็เป็นระบบละกันนะครับ ทุกคนก็คือแบบว่า iOS ตั้งอยู่ที่ 120 Android ตั้งอยู่ที่ 900 ละกันนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับว่าเข้าหัวแน่นอน 100% นะครับ ก็ถือว่าตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าเอาไปตั้งค่าดึงหัวแล้วขึ้นหัวดีนะครับ ก็ฝากกลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ คนละ1ไลค์คนละ1แชร์และ1คอมเมนต์ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการสนับสนุนนะครับเนาะก็ถ้าเป็นสปอนเซอร์ก็สนับสนุนได้นะครับเนาะแต่ถ้า อยากสนับสนุนด้วยการ donate หรือว่าการโอนตังมาให้นะครับเนาะก็ไม่ต้องดีกว่านะครับเนาะพี่แนะนำให้เป็นกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะส่วนสปอนเซอร์ก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า Free Fire ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะและวันพรุ่งนี้พี่มีคลิปเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของแบบฟรีๆนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย